จ้า สวัสดีจ้า แม่น้อยพามาเบิ่งสวนดอกไม้เด้อจ้าเด้อ พามาเบิ่งสวนดอกไม้ ดอกไม้มีหลายสีนำกันจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปกิน เอาพามาเบิ่งสวนดอกไม้ ดอกไม้มีหลายสีเด้ ดอกบานชื่นว่าซั่น บานชื่น เนี่ย บ่เหี่ยวง่ายเด้พี่น้อง บ่เหี่ยวง่าย นี่มีสีชมพู สีชมพู สีแดงจ้ะ สีแดง ชมพูอ่อน ชมพูแก่จ้ะ สีแดง สีแดง ชมพูอ่อนก็มีเด้อจ้ะ ชมพูอ่อน สีเหลืองกำลังสิออก นี่ต้นดอกพุดจ้ะ ดอกพุด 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 กำลังเป็นสาว แต่งตัว เป็นแส่เป็นสาวแหละ นี่หมู่ใหญ่จ้ะ หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่ อันนี้หมู่ใหญ่ ใหญ่แล้วเด้ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว นี่กล้วยตานี กล้วยตานี กล้วยตานี หลายเด้อ เกือบ 100 ต้นนะจ๊ะ เกือบ 100 ต้น กำลังสิใหญ่ พามาย่างเบิ่งกลุ่มนี้กันเด้อ กำลังเป็นสาวแล้วจ้ะ เพิ่นกำลังแต่งตัวเพิ่น เพิ่นน่ะ ถอดยอดลวกเจ๊กแยกอยู่ กำลังงาม ใส่ปุ๋ยเพิ่น ถืกฝนนำ นี่ดอกดาวเรือง นี่ดอกบานชื่น ต้นบานชื่น ทันได้ออก กลุ่มนี้มีแต่สีชมพู สีอื่นยังบ่ออก มีหลายพันธุ์หลายสีอยู่นี่ อันนี้คือจะเป็นสีเหลือง สิออกให้เห็นอยู่ ดอกดาวเรืองบ่ทันออกดอกหรอก เพิ่งเอามาปลูกจ้ะ อันนี้ดอกพุด ใหญ่แล้วเด้ โคนมัน โคนเพิ่น ต้นหนึ่ง อันนี้หมู่เอามาหว่านใหม่จ้ะ ดอกบานชื่นเอามาหว่านใหม่ หว่านไปกับต้นพุดปลูกใหม่นี่ล่ะ ปลูกใหม่นำ ปลูกใหม่ นี่จ้ะ อันนี้มีหลายสีนำกันเลย อันนี้ นี่ สีส้มแล้วจ้ะ ตะกี้ออกใหม่ๆ จะเป็นสีแดง พอจะแก่ตัวมันจะเป็นสีส้มเข้ม ออกใหม่เพิ่นจะเป็นสีแดงจ้ะ สีบานเย็น บานเย็น กำลังออกลูกผลิ ชมพูอ่อน บานเย็น อันนี้อีหยังกินเพิ่นบุนี่ นี่มั้งนี่ โตเพิ่นนี่ไง โตกินเพิ่นเนี่ย โตกินเพิ่นเนี่ย เอ้ย มาแอบกินดอกไม้กันบ่เว้ย เอ้ย สีส้มจ้ะ สีส้ม บานเย็น มีหลายสีอยู่จ้ะ สวนดอกไม้แม่น้อย สวนดอกไม้ สวนดอกไม้จ้า สวนดอกไม้จ้า อันนั้นก็บ้านแม่น้อยเด้อ เห็นบ่ นั่นล่ะ ทาสีใหม่ซื่อๆ มันเลยเบิ่งใหม่ ป่าดอกไม้จ้ะ แต่ว่ากล้วย ป่าดอกไม้ ป่ากล้วย อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะ ต้นดอกพุด ดอกพุด ซุมใหญ่ ซุมใหญ่แล้ว ใหญ่อยู่จ้ะ ใหญ่อยู่ พร้อมใหญ่แล้ว พร้อมขาย ไผมาซื้อก็ขายเบิด ให้ราคาเด้ คันบ่ให้ราคาก็บ่ขายเด้ อันนี้หมู่น้อย ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ เพิ่นตอกหลักใส่เพิ่นไว้ พู้น กลุ่มหนึ่งอยู่พู้น กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งจ้ะ แม่น้อยฉีดยาเองเด้นี่ มันฮก ฉีดยาเอง หยังเอง ต้นพุดต้นนี้ มันใหญ่อยู่เด้จ้ะ ใหญ่ พู้นต้นมัน มันหัก รถมาชนมัน มันอยู่ติดทางเนาะ ทางถนน อันห้องอีกบ้านหนึ่งจ้ะนะ มีแต่ต้นพุดคือกันจ้ะ บ้านติดกัน กำลังปลูกใหม่ แต่ของพี่น้อย ของแม่น้อยใหญ่เบิดแล้วจ้ะ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ต้นดอกไม้แม่น้อย กำลังสิขยายอีกอยู่ ขยายไปเรื่อยๆ งามบ่ เขียวขจี ต้นบักตาลนำเด้อ ตาลกำลังออกหน่วย แก่แล้วก็มี ออกแต่ยามใดบุ พู้น ต้นบักม่วงอันพู้น พู้น พู้น ใหญ่แล้วเด้อจ้ะ ใหญ่แล้ว โตแล้ว โตแล้วจ้า โตแล้วจ้า โตแล้ว ยาวพร้อม แล้วบังเนาะ มองไม่เห็นดอก ต้นใหญ่มัน จ้า เบิ่งเด้อ พุ้น กล้วยตานี เห็นบ่ เห็นปีมันบ่ ปีบักใหญ่เลย มาออกหน่วย มันไปเอา มาเอาไปตำส้มเด้อพี่น้องเอ้ย คันมันออกหน่วย สวนดอกไม้แม่น้อย ปุดฝนกำลังสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทางบ้านพี่น้อง เป็นจั่งใด ฝนกำลังสิมาแล้วเด้อจ้ะ สวนดอกไม้แม่น้อยจ้ะ สวนดอกไม้ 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 <coughs> ชอบดอกนี้แหละนี่ สีสดดี สีส้ม นี่ออกมาก็เป็นส้มแล้วก็มาแดง นี่ ส้มออกแดงๆ ชมพู ชมพูอ่อน ชมพูอ่อน ชมพูแก่ เดี๋ยวมันบานหลายๆ แม่น้อยสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะ อู้ ชมพูอ่อน ดอกบานชื่นจ้ะ บานชื่น จ้า แม่น้อยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ กดติดตามให้แหน่ ให้มียอดวิวนำเขาแหน่เด้อ